สวัสดีค่ะ พบกับครูดาและช่องครูดาวาไรตี้ช่องใหม่อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้ เมฆฝนมืดครึ้มนะคะ นะ ฝนตกมาเราดีใจนะคะ เพราะว่าจะทำให้พืชผักสวนครัวในบ้านเรารอบรั้วบ้านเรา เขียวชอุ่มนะคะ เก็บผักได้กินอีกเยอะนะคะ ขอบคุณหน้าฝนนะคะ กับความงดงามของผักสวนครัวผักกระถาง ผักกล่องโฟมมือสอง หน้าบ้านน้อยครูดาวาไรตี้นะคะ มีหลากหลายมากนะคะ แมงลักนะ ผักเสริมโหระพากะเพราผักแพรวนะคะ มีหมดเลยทุกคนสะระแหน่ แต่ว่าวันนี้ครูดาจะพาทุกคนมารู้จักเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งอีกชนิดหนึ่งของพืชสวนครัวเรานั่นก็คือตัวนี้นะคะ ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งมีหลายอย่างนะคะ ทุกคนผักบุ้งมีหลายชนิดนะที่เราคุ้นเคยกัน อย่างเช่น ผักบุ้งนา ผักบุ้งนา ผักบุ้งก้านแดง หรือผักบุ้งก้านขาว ผักบุ้งจีนเห็นไหมหลายผักบุ้งมากๆที่เรารู้จักกัน และก็คุ้นเคยที่จะเอามารับประทานเป็นอาหารกันเมนูง่ายๆของผักบุ้ง แต่วันนี้ครูดาจะนำผักบุ้งที่เรารู้จักคุ้นเคยมาเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับ สรรพคุณทางยาของผักบุ้งนะว่ามีประโยชน์หรือมีสรรพคุณทางยาอะไรบ้างที่เราทานทานกันเป็นอาหารเมนูต่างๆ ทั้งทั้งสดทั้งทำแกงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกัน เพิ่มเติมความรู้นะเกี่ยวกับผักบุ้ง ในทางสรรพคุณทางยากันนะคะ ค่ะทุกคน เรามารู้จัก พืชผักสวนครัวรอบรั้วบ้านเรา ผักบุ้งค่ะทุกคนนะคะ เรามาทำความรู้จักผักบุ้งกันนะคะ ผักบุ้ง มีชื่อเรียกอื่นๆว่าผักทอดยอดนะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ ที่เรามักจะคุ้นเคยกันมานานนะคะ และโดยตลอดว่ามีส่วนช่วยในการบำรุงสายตา แต่จริงๆแล้วนะคะ ผักบุ้งหรือผักชนิดนี้ยังมีประโยชน์และสรรพคุณอีกมากมาย เพราะอุดมไปด้วยทั้งวิตามินและแร่ธาตุสำคัญสำคัญเยอะแยะมากมายนะคะทุกคน ทุกคนคะ ในผักบุ้งหนึ่งร้อยกรัมหรือหนึ่งขีดของเราเนี่ยนะ จะให้พลังงาน ยี่สิบสอง กิโลแคลอรี่เลยนะคะ ซึ่งประกอบด้วยเส้นใย วิตามิน และแร่ธาตุอื่นๆอีกหลายอย่าง อย่างเช่น วิตามิน บี วิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม ธาตุแคลเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็กเป็นต้นนะคะ ผักบุ้งไทยเนี่ยจะมีวิตามินซีสูงค่ะ และสรรพคุณทางยามีมากกว่าผักบุ้งจีนนะคะ ผักบุ้งไทยก็คือผักบุ้งในหนองน้ำผักบุ้งก้านแดงนะคะนะเขาบอกว่าจะมีวิตามินซีสูงกว่าผักบุ้งจีนนะ ตรงนี้คือผักบุ้งจีนนะคะนะแต่ก็จะมีแคลเซียมและเบต้าแคโรทีนนะคะนะน้อยกว่าผักบุ้งจีนเห็นไหมนะคะ ถ้าหากเรารับประทานสดๆได้นี่เขาบอกว่าจะทำให้คุณค่าของวิตามินและแร่ธาตุเหล่านี้ไม่สูญเสียไปกับความร้อนนะคะ ทานสดได้ให้ทานสดนะคะ ก่อนทานสดเอามาทำความสะอาดล้างให้สะอาดก็พอแล้วนะคะ ทานสดได้ให้ทานสดนะคะ ผักบุ้งค่ะ ทั้งผักบุ้งไทยและผักบุ้งจีนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า ผู้ที่ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตต่ำ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานผักบุ้งนะคะ เพราะผักบุ้งมีคุณสมบัติไปช่วยลดความดันโลหิตค่ะ จะทำให้ความดันยิ่งต่ำลงไปอีกนะคะ อาจจะก่อให้เกิดเป็นอาการเป็นตะคริวได้ง่ายนะ และก็บ่อยขึ้น อาจจะทำให้ร่างกายอ่อนแอนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผักบุ้งไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งจีน เป็นศัตรูคู่อันตรายของคนที่เป็นโรคโลหิตต่ำ ความดันโลหิตต่ำนะคะ เพราะผักบุ้ง เป็นผักที่มีสรรพคุณทางยาแก้ โรคความดันโลหิตสูงนะคะ เพราะฉะนั้น ให้คิดนิดหนึ่งนะคะ ใครที่เป็นโรคความดันโลหิตต่ำนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการทานผักบุ้งนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในอาหารต่างๆนะ ไม่ว่าจะอยู่ทานในบ้านหรือนอกบ้าน แค่เราบอกว่าถ้าเมนูไหน อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยนะคะ เราก็บอกว่าไม่ใส่ผักบุ้งอย่างเงี้ยนะ ใส่ผักกาดใส่ถั่วงอกแทนอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายที่เราจะได้จากสารหรือแร่ธาตุต่างๆนะ เขาบอกถ้าเกิดคนที่เป็นความดันโลหิตต่ำแล้วไปทานผักบุ้งเยอะๆเนี่ย นะ อาจจะทำให้เกิดเป็นอาการเป็นตะคริวนะคะ แล้วก็อาการร่างกายอ่อนแอนะคะ อันนี้ฝากด้วยนะคะ ทีนี้ต่อไป เราจะมาดูสรรพคุณนะเกี่ยวกับทางยาและก็การบำรุงดูแลรักษาร่างกายของคนเราของผักบุ้งนะคะทุกคนนะคะ มีมากมายหลายประการมากๆเลยนะทุกคนเห็นเป็นผักบุ้งตัวเล็กๆเส้นเล็กๆอย่างนี้สรรพคุณทางยาและการบำรุงรักษาร่างกายเยอะแยะมหาศาลเลยดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง มีส่วนช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส มีน้ำมีนวลนะคะ สอง มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการชะลอวัย ความชะลอความแก่ความชราและชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยนะคะ ใครกลัวที่จะเกิดเป็นนะริ้วรอยต่างๆเหี่ยวย่นบนใบหน้านะคะทานผักบุ้งเยอะๆนะคะ สาม ผักบุ้งมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดและลดอัตราการเกิดของโรคมะเร็งได้ สี่ ช่วยบำรุงสายตา รักษาอาการตาเป็นต้อตาฝ้าฟางเป็นตาแดงแก้สายตาสั้นอาการคันในตาบ่อยๆ ห้า ช่วยบำรุงธาตุ หก ต้นสดของผักบุ้งใช้เป็นยาดับร้อนแก้ร้อนในได้นะคะ เจ็ด ต้นสดของผักบุ้งช่วยในการบำรุงโลหิตหรือบำรุงเลือดนั่นเองนะคะ แปด ช่วยส่งเสริมศักยภาพในด้านความจำและการเรียนรู้ให้ดีขึ้น เก้า ยอดผักบุ้งช่วยแก้โรคประสาท สิบ ช่วยแก้อาการเหงื่อออกมากโดยใช้ส่วนรากผักบุ้งนะคะ สิบเอ็ด มีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันการเกิดโรคเบาหวานนะคะ สิบสอง ช่วยแก้อาการปวดศีรษะอ่อนเพลีย สิบสาม ต้นสดของผักบุ้งไทยต้นขาวต้นสีขาวนะคะช่วยบำรุงกระดูกและฟันนะคะ สิบสี่ ผักบุ้งช่วยแก้อาการเหงือกบวมนะคะ สิบห้า ช่วยรักษาแผลร้อนในในปากโดยการนำผักบุ้งสดมาผสมกับเกลืออมไว้ในปากประมาณสองนาทีวันละสองครั้งนะคะ สิบหก ฟันเป็นรูปโหวนะ ฟันเป็นรูปโหวต ให้ใช้ราก สด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม รากสดของผักบุ้งนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ผสมกับน้ำสายชูเล็กน้อย คั้นเอาน้ำและเอาน้ำ คั้นผักบุ้งมาอมและบ้วนปากนะคะ สิบเจ็ด ผักบุ้งใช้แก้อาการไอเรื้อรัง โดยใช้ส่วนรากของผักบุ้งนะคะ สิบแปด แก้เลือดกำเดาไหล ออกมากผิดปกตินะคะ ด้วยการ ใช้ต้นสดมาตำผสมกับน้ำตาลทราย นำมาชงน้ำร้อนดื่มนะคะ สิบเก้า ใช้แก้โรคหืด โดยใช้ส่วนรากผักบุ้ง ยี่สิบ ช่วยป้องกันการเกิดโรคกระเพาะอาหาร ยี่สิบเอ็ด ช่วยป้องกันการเกิดโรคแผลในกระเพาะอาหาร ที่เกิดจากการเสพแอสไพรินมากเกินไป ยี่สิบสอง ช่วยป้องกันโรคท้องผูก แน่นอนค่ะ เพราะเขาเป็น เป็นผักที่มี กากใยสูงนะคะ ยี่สิบสาม ยอดผักบุ้งมีส่วนช่วยแก้อาการเสื่อมสมรรถภาพค่ะนะ แก้อาการเสื่อมสมรรถภาพนะคะ ของร่างกาย ยี่สิบสี่ ผักบุ้งช่วยทำความสะอาดของเสียที่ตกค้างในลำไส้นะคะ ยี่สิบห้า ผักบุ้งจีนมีฤทธิ์ช่วยในการขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะเหลือง ยี่สิบหก ช่วยแก้อาการปัสสาวะเป็นเลือด ถ่ายออกมาเป็นเลือด ด้วยการใช้ลำต้นของผักบุ้ง คั้นน้ำนะ แล้วนำมาผสมน้ำผึ้งดื่มนะคะ ยี่สิบเจ็ด ช่วยแก้หนองใน ด้วยการใช้ลำต้นคั้น น้ำมาผสมกับน้ำผึ้งดื่มนะคะ ยี่สิบแปด ช่วยแก้ริดสีดวงทวาร ด้วยการใช้ต้นสด หนึ่งกิโลต่อน้ำ หนึ่งลิตร ใช้ต้นสด หนึ่งกิโลต่อน้ำ หนึ่งลิตร นำมาต้มให้เละ เอากากทิ้ง กรอง แล้วใส่น้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แล้วเคี่ยวจนข้นหนืด เอามารับประทานครั้งละ เก้าสิบ กรัม วันละสองครั้งเช้าเย็นนะคะ แก้ ริดสีดวงทวารค่ะ ยี่สิบเก้า ช่วยแก้อาการตกขาว จำนวนมากของสตรีได้โดยใช้ส่วนที่เป็นรากผักบุ้งนะคะ สามสิบ ผักบุ้ง มีรสเย็นเป็นยาเย็นมีสรรพคุณช่วยถอนพิษเบื่อเมา สามสิบเอ็ด รากผักบุ้งรสมีรสจืดเฟื่อนมีสรรพคุณช่วยถอนพิษสำแดง สามสิบสอง ผักบุ้งขาวหรือผักบุ้งจีนช่วยให้เจริญอาหารนะคะ สามสิบสาม ผักบุ้ง ช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรียในร่างกาย สามสิบสี่ ผักบุ้ง ช่วยแก้อาการฟกช้ำ โดยใช้เป็นผักบุ้งไทยต้นขาวนะคะ สามสิบห้า ดอกของผักบุ้งไทยต้นขาว ใช้เป็นยาแก้กลากเกลื่อนนะคะ สามสิบหก ผักบุ้งใช้ถอนพิษจากแมลงสัตว์กัดต่อย ใช้ผักบุ้งไทยต้นขาวนะคะ สามสิบเจ็ด ผักบุ้ง ช่วยแก้แผลมีหนองช้ำ ด้วยการใช้ต้นสด นะต้มน้ำให้เดือดนานๆ ทิ้งไว้พออุ่นๆนะคะแล้วเอาน้ำล้างแผลวันละหนึ่งครั้งนะคะ สามสิบแปด ผักบุ้งช่วยแก้พิษตะขาบกัด ด้วยการใช้ต้นสดมาเติมเกลือแล้วนำมาตำแล้วพอกบริเวณที่ถูกตะขาบกัดนะคะ สามสิบเก้า ต้นสดของผักบุ้งไทยต้นขาว ใช้รักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก สี่สิบ ต้นสดของผักบุ้งไทย ต้นขาว ช่วยลดอาการอักเสบ อาการปวดบวมตามร่างกาย สี่สิบเอ็ด ผักบุ้ง ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย และ สี่สิบสอง ผักบุ้ง ใช้บำบัดรักษาผู้ป่วยยาเสพติด หรือผู้ที่ได้รับสารพิษต่างๆ จาก สารเคมีนะคะ อย่างเช่นเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีสารพิษต่างๆที่เขามักจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย ทานผักบุ้งเยอะๆจะเป็นตัวช่วยขับสารพิษออกมานะคะ ค่ะทุกคนคะที่ครูดาได้บรรยายมาตรงนี้นั่นคือ สรรพคุณทางยา และประโยชน์ของผักบุ้งนะคะ ทั้งผักบุ้งไทย และผักบุ้งจีนนะคะสามารถ เลือกรับประทานได้ผักบุ้งไหนที่อยู่ใกล้ตัวเราทานผักบุ้งนั้นก็ได้นะคะอย่างเช่นรอบบ้านเรานะมีเถาผักบุ้งไทยนะผักบุ้งเถาขาวผักบุ้งเถาแดงอย่างเงี้ยนะคะ เราก็กินผักบุ้งไทยนะคะหรือบางทีเราไปตลาดเห็นผักบุ้งจีนอวบๆสวยๆเราก็ไปหาซื้อผักบุ้งจีนมานะคะผักบุ้งจีนโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะขายเป็นมัดและก็จะมีรากของมีทั้งรากทั้งต้นของผักบุ้งจีนเนี่ยเขาจะถอนออกมาทั้งรากทั้งต้นล้างสะอาดแล้วเขาก็เอามาจำหน่ายขายนะคะเราซื้อมาเป็นกำๆแล้ว เราอย่าทิ้งรากมันนะคะเราเอามาตัด นะใช้เฉพาะส่วนลำต้นที่มันอ่อนๆไปถึงยอดถึงใบส่วนรากและลำต้นโคนต้นผักบุ้งอย่าทิ้งนะคะนี่เหมือนที่ครูดานะเอามาปลูกตรงนั้นแล้วได้กินผักบุ้งตรงนี้นั่นก็คือได้มาจาก ต่อต้นตอของผักบุ้งจีนที่ครูดาไปซื้อมาจากตลาดแล้วก็เอามาปักชำลงดินนะคะ นะดูแลรักษาเนาะให้ปุ๋ยให้น้ำเขาเขาให้เราได้กินยอดอ่อนในต่อต่อมานะคะที่เห็นของครูดาตรงนั้นนะคะนั่นก็คือครูดาได้ตัดผักบุ้งทานมาสามรอบแล้วนะคะรอบนี้รอบที่สี่แล้วก็ตัดแค่ครึ่งเดียวนะคะทุกคนเห็นน้อยๆอย่างนี้นะอันนี้คือหนึ่งกำใหญ่ๆเลยนะคะที่อยู่ในจานนี้หนึ่งกำใหญ่นะคะครูดาสามารถเอาไปผัดเป็นผักบุ้งไฟแดงได้จานใหญ่ๆเลยนะคะแล้วยังเหลืออีกในกระถางโฟมมือสองของครูดาอีกนะน่าจะเป็นอีกกำใหญ่ๆนะก็ทยอยทานไปสลับสับเปลี่ยนกันไปกับ พืชสวนครัวในกระถางในกล่องโฟมมือสองของครูดาที่หน้าบ้านนะนะซึ่งมีมากมายหลากหลายอยากจะแนะนำทุกคนนะคะซื้อนะจะซื้อต้นพันธุ์มาหรือจะซื้อเมล็ดมาเพาะแล้วเอามา ทำเป็นสวนครัวในบ้านเรานะก็จะ มีการประหยัดมัธยัสถ์อดออมไม่ต้องไปซื้อหาพืชผักสมุนไพรที่มันสามารถปลูกได้ง่ายๆนะคะแค่เอาลงดินรดน้ำให้เขาเขาก็สามารถที่จะให้ ผลผลิตให้เรามาทำอาหารมาปรุงอาหารได้มากมายนะคะ ค่ะสำหรับความรู้จากคลิปนี้นะคะผักบุ้งสรรพคุณทางยาของผักบุ้งครูดาต้องนะคะ ครูดาต้องขอขอบคุณนะคะ เจ้าของแหล่งความรู้ตอนนี้นะคะอ่า คือนะคะหน่วยงานนะที่มีความรู้นะตรงนี้สรรพคุณของผักบุ้งมีเยอะแยะมากมายนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่า ชมคลิปนี้ของครูดาแล้วมันมีประโยชน์ต่อทั้งทุกคนที่เข้ามาชมหรือ เห็นว่าน่าเป็นความรู้ที่เอาไปเผยแพร่ครูดา อนุญาตนะคะที่จะให้ทุกคนนะเอาไปเผยแพร่นะได้นะคะเป็นวิทยาทานทั้งของครูดาและก็ของ เอฟ ซี ที่มาชมคลิปนี้ด้วยนะคะเพียงแต่ว่าขอค่ะขอรบกวน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นผลงานให้ครูดาด้วยนะคะแล้วก็นะจะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะถ้าทุกคนทุกท่านนะคะจะกรุณาเข้าไปชมคลิปย้อนหลังให้ครูดาในคลิปอื่นๆที่ผ่านมากดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ครูดาอีกเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ครูดาและช่องครูดาวาไรตี้คงจะขอจบคลิปนี้ไว้กับภาพ จานผักบุ้งจานใหญ่ๆที่กำลังจะเอาไปทำเมนูอาหารอย่างง่ายๆเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปคลิปต่อไปกับสาระน่ารู้เรื่องดีๆเกี่ยวกับ นะการนำเอามาใช้ในชีวิตประจำวันด้านสรรพคุณทางยาต่างๆของพืชสมุนไพรในไทยในรอบรั้วบ้านของเรากับครูดาวาไรตี้ครูดาวาไรตี้ช่องสองนะคะช่องใหม่ขอบคุณมากๆนะคะขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ